เขาเสียใจกับสิ่งที่เคยพูด หรือสิ่งที่เขาเลือกจะไม่พูด เขาทำเหมือนไม่เป็นไร แต่จริงๆ เขากำลังจมอยู่กับความรู้สึกผิด มีบางอย่างที่เขาทำและเขารู้ว่ามันผลักคุณออกไป แต่เพราะความกลัวในใจเขาเอง กลัวจะเจ็บ กลัวจะเสียหน้า กลัวจะรักแล้วพังอีก เขาเลยเลือกจะเงียบ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึก เพราะลึกๆเขายังรู้ว่าใจเขายังผูกกับคุณอยู่ ไพ่ห้าดาบบอกว่าเขายังวนเวียนอยู่กับความผิดพลาดบางอย่างที่รู้ตัวว่าทำให้คุณผิดหวัง หรือปล่อยโอกาสดีๆทิ้งไป เขายังหันกลับไปมองสิ่งนั้นซ้ำๆ มองแต่สิ่งที่เขาทำพัง มองแต่สิ่งที่หายไป จนลืมไปว่าความรู้สึกของคุณก็ยังอยู่ตรงนั้นด้วย แต่ที่สำคัญคือเขาตอนนี้เขายังไม่พร้อมหันกลับมามองสิ่งดีๆที่ยังเหลืออยู่ เพราะใจยังจมอยู่ในความเสียใจหรือความรู้สึกผิด บางทีเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณแล้ว หรือเขาทำลายมันพังไปหมดแล้ว The Moon เขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดยังไง หรือพูดออกไปแล้วคุณจะเข้าใจไหม เขาเหมือนกลัวว่าถ้าคุณเห็นเขาข้างในจริงๆ คุณจะหนีไป มันเป็นไพ่ที่แทนจิตใต้สำนึกและความกลัวลึกๆ ตอนนี้เขาอาจมีหลายสิ่งที่ไม่กล้าบอก ไม่ใช่เพราะไม่แคร์ แต่เพราะเขาไม่มั่นใจว่าจะปลอดภัยถ้าเกิดว่าเปิดใจ เขากำลังซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงและซ่อนบางส่วนของตัวเขาเองที่เขาก็ไม่เข้าใจตัวเองสักเท่าไหร่ ไพ่ใบนี้บอกว่าเขากำลังสู้กับเงาของตัวเอง สู้กับความไม่มั่นคงทางอารมณ์หรือบาดแผลในอดีตที่ทำให้ไม่กล้าไว้ใจใครง่ายๆ ห้าดาบเหมือนมีคำพูดบางอย่างที่มันแรงเกินไป ทั้งๆที่ใจจริงเขาไม่ได้หมายความแบบนั้น เหมือนเขาเลือกที่จะตัดก่อนที่ตัวเองจะถูกทิ้ง เพราะว่ามันเจ็บน้อยกว่า เป็นคำพูดที่มีพลังของอัตตาหรือการปกป้องตัวเองด้วยความดุ ความแข็งหรือการผลักไส เขาอาจแกล้งพูดแรง แกล้งนิ่งเฉย หรือผลักคุณออกไป ทั้งที่ลึกๆแล้วมันมาจากความกลัวที่จะเจ็บซ้ำแบบเดิม บางครั้งคนเราต้องเลือกทำในสิ่งที่ดูเหมือนเข้มแข็ง ทั้งที่จริงแล้วข้างในอาจจะกำลังร้องไห้อยู่ก็ได้ The Lover เป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่ลึกซับซ้อน มีความผูกพันในใจระดับ soul level เหมือนเขายังรู้สึกแต่เขาแค่ยังไม่พูดมันออกมา คุณไม่ใช่ใครก็ได้สำหรับเขา คุณคือคนที่หัวใจของเขายังผูกไว้ ถึงแม้มันจะกลบไว้ลึกมากแค่ไหน ไพ่บอกว่าเขาไม่ได้ลืมคุณเลย และก็ไม่ได้ตัดขาดจริงๆ เพียงแต่เขายังไม่พร้อมเผชิญหน้ากับความรู้สึกนั้นอย่างตรงไปตรงมา หรือยังไม่รู้ว่าต้องเลือกอย่างไรระหว่างการอยู่กับความรัก หรือการปกป้องตัวเอง เขารู้สึกมากกว่าที่เขาแสดงออกแน่นอน เขามีทั้งความเสียใจ ความกลัว ความขัดแย้งในใจ แต่ลึกที่สุดเขายังรักคุณอยู่ มันเหมือนเป็นคำพูดจากคนคนหนึ่งที่รู้ว่าเขาทำให้คุณเจ็บ และตัวเขาเองก็เจ็บเหมือนกัน เพียงแต่เขาไม่มีภาษาพอที่จะพูด เพียงแต่เขาไม่รู้ว่าจะพูดเป็นภาษาอะไรออกมา หรือเขาคิดว่าคุณจะไม่อยากฟังมันอีกแล้ว เขายังจะ เขายังจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกไหม Eight of Swords Eight of Pentacles Eight of Cups เฮ้ย ไพ่ชุดนี้น่าสนใจมาก เพราะทั้งสามเลขของทั้งสามใบคือแปดทั้งหมด ซึ่งในศาสตร์ของตัวเลขแปดเป็นพลังงานของกรรม การทบทวนซ้ำ การเรียนรู้จากวัฏจักร การเปลี่ยนแปลงที่มาจากภายใน ไพ่ตอบว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงวงจรของบทเรียน และยังไม่พร้อมกลับมาในเวลานี้ ถึงแม้ว่าจะมีบางสิ่งที่ยังค้างในใจอยู่ก็ตาม เขาติดอยู่ในความคิดของตัวเอง ไม่ใช่เพราะคุณกันเขาออกนะ แต่เขาอะกันตัวเขาเอง เขาไพ่แปดดาบสื่อว่าเขากำลังติดอยู่ในกับดักทางความคิด เขาอาจจะกำลังรู้สึกว่าถ้ากลับไปมันจะต้องเจ็บเหมือนเดิมอีก หรือตัวเขาเองคิดว่าเขายังดีไม่พอ หรือจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงในเมื่อเขายังเหมือนเดิม เขาถูกพันธนาการด้วยความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือความคิดลบที่วนซ้ำ ไพ่แปดดาบมักบ่งบอกถึงคนที่อยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่คิดว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ แปดเหรียญเหมือนเขาจมอยู่กับงานหรือความพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิต เป็นพลังของคนที่หมกมุ่นกับการสร้างหรือกำลังเรียนรู้จะทำบางสิ่งให้ดีขึ้น เขาอาจไม่พร้อมกลับมาเพราะเขารู้ว่าถ้าจะกลับไปต้องกลับไปในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม และตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมเป็นเวอร์ชั่นนั้น บางคนที่ได้ไพ่นี้นะคะ เขาจะพยายามเปลี่ยนตัวเองให้คู่ควร แต่ไม่กล้ากลับไปจนกว่าจะเห็นผลลัพธ์ที่แน่ใจ แปดถ้วย เหมือนเขาเลือกเดินจากไปอะตอนเนี้ย ถึงแม้ว่าจะยังรู้สึกอยู่ เพราะเขาเชื่อว่าเนี่ยคือทางที่ดีที่สุด ไพ่ใบนี้ชัดเจนว่าเขาเป็นคนเดินออกมาเอง ไม่ใช่เพราะหมดรัก แต่เพราะรู้สึกว่าสิ่งนี้มันยังไม่ใช่ มันยังไม่พอ มันยังเจ็บเกินไป มันคือการจากไปเพื่อแสวงหาอะไรบางอย่าง อาจเป็นความสงบ ความมั่นคง หรือการเยียวยาตัวเอง แต่ในพลังลึกๆของไพ่ใบนี้ยังมีความหวังบางอย่าง ที่อาจจะพาเขากลับมาเมื่อเขาเติบโตพอ เมื่อเขาได้รู้คำตอบจากการเดินทางนั้น ตอนนี้เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ แต่ว่าเขากำลังติดอยู่ในความคิดของตัวเอง พยายามสร้างอะไรบางอย่างใหม่ในชีวิต แล้วก็เดินจากคุณไป เพราะว่าเขาคิดว่านั่นคือทางที่ถูกต้อง ไพ่ไม่ได้ปิดโอกาสทั้งหมด แต่พลังงานตอนนี้คือเขายังไม่กลับมาเร็วๆนี้ เขาต้องผ่านวัฏจักรการเติบโตให้ได้ก่อน ถ้าเขากลับมาเขาจะกลับมาแบบเปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่ใช่แบบเดิม ใต้สำรับ อัศวินเหรียญ เป็นพลังของความแน่วแน่ เสมอต้นเสมอปลาย เป็นคนที่จริงจังแต่เคลื่อนไหวช้า เขาจะกลับมาได้ถ้าเขาพร้อมและทุกอย่างมั่นคงแล้ว เขาไม่ได้ลืมคุณแล้วก็ไม่ได้ตัดใจจริงๆ แต่เขาเป็นคนที่จะยังไม่กลับมา เว้นแต่เขาจะมั่นใจว่ากลับมาแล้วเขาจะไม่ทำพังเหมือนเดิม เพราะว่าอัศวินถือเหรียญคือคนที่ไม่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆ และในบางแง่เขาก็อาจจะไม่กล้ากลับมาในฐานะเดิม เขาเหมือนคนที่แอบเดินย้อนกลับมาดูคุณเป็นระยะระยะ แต่ยังไม่เดินเข้ามาทัก เพราะรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลา หรือฉันยังไม่มั่นคงพอจะดูแลเธอได้ เขายังคิดถึงคุณนะคะ แน่นอน และยังคงถือความรู้สึกเงียบๆไว้ในมือ เนี่ย อัศวินถือเหรียญ เขาเดินจากไปเพื่อหาคำตอบในตัวเอง แล้วก็ซ่อมแซมตัวเองในแบบที่เขาเชื่อ เขาไม่ได้ตัดขาด แต่แค่ยังไม่กล้ากลับมา ถ้าจะกลับมา เขาจะกลับมาในวันที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุณสมควรได้รับจริงๆ